สวัสดีครับ ผมเป็นลูกค้าเก่าของแว่นด็อกเตอร์อายเมื่อครั้งที่ยังอยู่ตลาดสินสมบูรณ์นะครับ พอรู้ว่าทางร้านย้ายมาอยู่ที่ตลาดเก้าแสนผมก็ตามมาใช้ บริการที่นี่นะครับ เพราะว่าพอใจในสินค้าที่มีคุณภาพ และครั้งนี้ ผมก็มาตัด อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ที่ถูกใจที่สุดก็คือได้เครื่องล้างแว่นตาไปใช้ ทีนี้ผมก็จะได้ใช้แว่นตาให้ยาวนานขึ้นไปอีกครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มาครั้งนี้ ทางร้านได้ตรวจ มีเครื่องตรวจที่ทันสมัย แล้วก็ทำให้สายตาของผม มองชัดขึ้นดูดีขึ้น นะครับ ผมรู้สึกพอใจเป็นอย่างมากเลยครับ